แต่ว่าถนนเส้นนู้นน่ะจะต้องทำด้วยไหมฮะไอ้ตรงที่จะเป็นไอ้
หน้าห้องน้ำพระท่านครับ
หน้าห้องน้ำน่ะ
หน้าห้องน้ำ ที่พอ
อ๋อถ้าเผื่อว่าถนนตอนนี้มันดีหน่อยก็ต้องทำให้มันดูดีหน่อยไม่
ไปถึง
ครับครับ
ยากหรอกมันเป็นพื้นนั่นขยับเข้าไปปรับเข้าไปข้างหาข้างใน
อ่าอ่า
เราเลื่อนเอากระถางมาตั้งให้เกะๆกะๆอยู่เฉยๆตรงนั้นหน้าห้องน้ำตรงนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเอากระถางมาตั้งเกะๆกะๆดูอย่างนั้นน่ะ
เอ๊ะเราไม่ save ไว้เป็นวงในไม่ต้องให้รถผ่านเหรอคะ ตรงนู้นน่ะ
ก็มันจะเป็นถนนที่จะรับรถข้างในเมนผ่านแล้วจะไม่ให้รถผ่านคืออะไรคุณพูดเป็นตลก
ถนนเมนถนนเมน
ถนนรับแขก
ถนนรับแขกแล้วจะไม่ให้รถผ่าน
มันชิดมากเลยอ่ะ
ฮะ
มันชิดมาก
ชิดอะไร
ชิดเปิดกับตัวตึกมากเลยอ่ะ
ไม่
ทิศเกิน00
เออ
เฮ้ยไม่ชิดห่าง
ถนนไปชนนี่เองถนนไปชน
หน้าห้องน้ำนี่มันจะไปถึงชิด
อ๋อ
อาคารที่ไหน
ถนนไปชนกระถาง
ถนนเอาแค่ถนนใช่ไหม
ไปชนกระถาง
อ้าวก็ถนนเองตรงนี้ก็โอ้โหลานก็ไปตั้งไกล
แล้วจะโผล่ไปตรงหน้าผาแงนไหมคะ
ก็เลี้ยวได้
แยกเลี้ยวได้หมดแล้ว
เลี้ยวได้
ตรงนั้นจะให้รถผ่านแล้วใช่ไหมคะตรงหน้าน้ำตกอ่ะตรง
ก็ไม่ผ่านอยู่แล้วมันจะเป็นแก่งตลอด
ไม่ให้ผ่านใช่ไหมคะ
มันไม่ผ่านอยู่แล้ว
หน้าพุทธหน้าพระพุทโธไม่ต้อง
ถ้าจะทำถนนขึ้นเสร็จแล้วนี่ก็ปิดเลยไม่ให้ผ่านเลยถนนก็เข้ามาไม่ได้ เข้ามาก็ มันไม่ต้องเข้ามาเลยไม่ให้เข้ามาก็ได้ทั้งนั้น
ก็ใช้เส้นนี้เลย
จะให้ถนนเป็นต้นเมนเขาเข้ามาทางนี้เลย
ทางบังคับเข้า
บังคับเข้าทางนี้เลย
คือตรงถนนหน้าห้องน้ำอ่ะก็จะมี พอนั่นก็มาเลี้ยวขวาเลย
ใช่บังคับ
เลี้ยวซ้ายไม่ได้
บังคับเลี้ยว
ฮะ
เลี้ยวซ้ายไม่ได้เลย
แต่ว่าไอ้ตรงถนนเนี่ยตรงนี้เป็นทางแยกออกมานะฮะ
แต่แล้วเราก็ขึ้นได้ขึ้นมาหาเนินเรามีอาคารที่เราจะทำงานอะไรเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าจะทำอะไรตอนนี้ จะให้พวกเครื่องกลหนักมาตั้งก็ไม่เหมือนไอ้กสคจกสคจก็หนีไปแล้วให้ไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ก็
มันก็จะแล้วก็มันจะมารบกวนโคกใต้ดิน
ใช่
พอโคกใต้ดินต้องจัดแลนด์สเคปตัดพิทูทัศน์ตรงนั้นให้ตรงนั้นให้มันสวยดูโคกใต้ดินจะขึ้นตรงนี้เห็นว่ายกขึ้นไปได้กินอะไร
จะมีเรือใหญ่อีกลำหนึ่งอาตรงนี้
ในกำลังทำอยู่นะ
3 เมตรนะคะ
มันก็จะขึ้นเป็นสง่าเลยตัวนั้นน่ะโอ้โหกำลังออกแบบ
ทั้งลำเลยฮะ
หนุมาน
ทั้งลำเลยประดับทั้งลำเลย
ทั้งลำ
เลียนแบบจากไอ้ที่เขาออกแบบไว้ที่
ในศาลา
เรือพญาครุฑนะฮะแต่เปลี่ยนเป็น
อ๋อ
แต่เป็น
หนุมาน
โอ้
หนุมานจากพญาครุฑเป็นหนุมานเหมือนกับโมเดลที่อยู่ใน
จับอะไร
ศาลา
พ่อให้จับเคี้ยวกับไอ้ข้าว
สมุนกระทา
ออกแบบแล้วพ่อออกแบบให้แล้ว
หนุมานพิเศษ
โอ้
อีกสักหน่อยก็จะบอกแยกหนุมาน
เออเหรอ
<laughs> เลี้ยวมาเจอหนุมาน
เนี่ยผมมาก็เห็นหน้าหนุมานเลย
ฐานหลังคาตอนนี้ยังไม่ได้ดีดขึ้น3 เมตร
อ๋อ
ยังไม่ได้ทำหลังคาทำตัวเรืออยู่
โค้งพอดี
เรือใหญ่นะฮะ
เรือใหญ่เนี่ยใหญ่ที่สุดใน
ในบรรดา
ที่นี้ลำนี้เป็นเรือที่ลำที่ใหญ่ที่สุดทำพิธีการอะไรมากมายที่สุดพังมากที่สุดซ่อมเสียเงินมากที่สุด
ทำเสร็จช้าสุด
ช้าสุดเสียเงินมากที่สุด
ครับ
โอ
เอาละตรงนี้แสดงว่าต้องปรับภูมิทัศน์สวยงามนะฮะเพื่อที่จะรับกับคนข้างนอกได้
้
ต้องเห็นว่าจะยกขึ้นไปอีก เป็นที่ทำเป็นคลื่นนะฮะ ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
ไปให้สูง
นั่นแหละถ้าทำได้เราก็จะทำเป็นคลื่นเรือนี่จะลอยบนคลื่นเลย พวกคลื่นนี่ข้างล่างก็จะเป็น อาคารข้างใน อยู่จัดอะไรจะจัดไอ้ เป็น ไอ้นั่นอ่ะเป็น ไอ้ที่เก็บของสะสมอะ พิพิธภัณฑ์อะเป็นอะไรเป็นคอลเลกชันต่างๆคอลเลกชันอะไรอะไร ในนั้นได้ ให้ไปดูอะไรจะมีพิพิธภัณฑ์อะไรของเราเข้าไปดู อะไรต่างๆในนั่นแหละ ในข้างล่างเป็นคลื่นแล้วข้างใต้ข้างโถเป็นห้องโถงนั่นแหละจัดเป็นที่จัดพิพิธภัณฑ์ต่างๆอย่างนี้
งานใหญ่นะ
ยายงานคลื่นนี่ก็โอ้โหนี่จะไปซื้อทองเหลืองมาทำคลื่นทั้งหมดนี่หมดตลาดประเทศไทยหรือเปล่าอยู่นี่เลย เนี่ยทองเหลืองเฉพาะทองเหลืองนี่ก็ไม่รู้หลายล้านเหลือเกิน จะซื้อมาโอ้โหหามาให้มันทำได้ ไปดูมันก็ยกแล้วนะดู
รอช่าง แล้วก็ไปดูก้อนขวด กลัวคนเขาเก็บของหมดเลย
ฮะ
ก็กลัวคนเขาเก็บของหมดเลยตะกี้ เขากำลังเลื่อยอยู่
ที่จริงมัน เขาก็รู้ เราพวกที่อะไรเขาก็รู้ว่าเรามันไม่ได้ทำอะไรเราทำอะไรของเราเราไม่ได้ไปค้าไปขายเราไม่ทำไปหากินอะไรมันเขาก็เข้าใจเขาไม่สตริกอะไรมากเขารู้อยู่แต่ไหนแต่ไรพวกเรา
แต่ช่างเขาก็รู้
ช่างก็ต้องระมัดระวังตัว
โดน เครื่องผิดกฎหมาย
ที่ไหนยกที่ไหนโทษยังเข้าตัวเก่า
ลอยแล้ว
ก็ดีดขึ้นให้ช่างเขาได้ทำงานได้สะดวกขึ้น
ที่ ดีขึ้นไปเลยดีขึ้นเลยไม่ได้เหรอ ขึ้นไปเลย3.5 เมตรเลย
ก่อนนี่มันแอมเสร็จก่อนก็ดี
เขาขอทำงานให้ถนัดถนัดก่อน
นั่นแล้วก็3.5 เมตรก็สบายเลย
ทำงานยากอะ ต้องแต่งให้มันแต่งได้ท้องมันมาก่อนแล้วมันสูงมันจะทำยาก
อ๋อ
มัน ใช้เครื่อง
ท้องเรือเนี่ย
เขาดีดขึ้นก็จะลื้อ
เข้ามา
พอดีพอดี
วันที่10ช่างจะเข้าพื้นที่ครับ วันที่10
วันที่10เดือน11
ตั้งแต่ดีๆจนกระทั่งพัง
ตอนแรกมันก็มากกว่านี้อยู่นะ
ไม่เหลือแล้วนี่ไม้มือ
มันหลายสิบปีแล้ว
ตัวนี้ก็ถึงอนุรักษ์ไว้อยู่
มันมาจอดจมดินนาน คนทำก็เก่ง
เอาไว้ได้ก็เอาไว้
โกงนักโกงมาทำ
ก็อนุรักษ์เรือไทย
มันตั้งจริงหัวหนุมานไอ้ตัวหนุมานก็ไม่ ค่อยใหญ่
ที่มันเปลี่ยนออกเพราะเป็น
เรือมันใหญ่ มันไม่ใหญ่หรอกมันก็ดูได้
ปูมันก็
มันตัวอะไรกินมันครับ
เอาเชื้อเห็ดมาใส่ก็ได้กิน
ตัวที่เราออกเนี่ยแย่กว่านี้มันไม่แข็งแรง
อะไรกินมันครับเนี่ย
ไอ้พวก
ปวกอ่ะ
ไอ้พวก
เพียง
มันหมดสภาพไง
อ๋อมันหมดอายุไม่ใช่มีอะไรกินมันนะ
มันไม่จะไข่
อุ้ยนี่อะไร
ไอ้ตัวไอ้นี้ตัวนี้มันจะแข็งแรง ไอ้เนี่ยไอ้ ที่มันผุๆมากเลยเนี่ยสายนี้
โอ้ยมือก็ออกได้ แหมอ่อนมากเลย
มืดมืดมาเลยโอ้โหมืด
ดูกองกวด มาทำกวด
อ้าวสาธุ อ้าว
ได้พูดสักคำ
ไป
มาดูจริง
ฟังอย่างเดียวจะนายเก่า
พวกทำงานเนี่ยเอาแต่ถามพูดเขาไม่พูดด้วยเก่งหรอก
เราไม่ต้องออกความเห็น
พวกทำความเห็นแล้วเถียงกันกว่าจะตกลงกันได้เนอะคนทำก็มีแต่ทำ เขาจะไปเถียงอะไรก็ทำไปเถียงกันเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มามากๆเขาก็ยุ่ง เขาไม่เถียงคุณเอาจบให้จบมาให้จบมา
ไอ้พวกทำจริงๆเขาไม่เถียง
เขารอตรงว่าคุณต้องจบให้ได้ถ้าไม่จบมาเขาก็ยาก จบมาแล้ว
มีส่วน ความคิดเรา พวกความคิดอีกแบบ
งงนะ
พวกนี้ไม่ได้ทำ หมู่บ้านนี้มันแปลกดี
ก็ท่านนะผมอยากทำประติมากรรมรูปในหลวง สะท้อนลงน้ำแบบนี้มันดูยาก
ใช้งบเท่าไร
มันไม่กี่พันหรอก
กี่พัน
ให้ช่างขอความร่วมมือจากช่าง ทำเสร็จแล้วเราก็เอาให้ช่างอำพรติดไฟ ให้กลางคืนสะท้อนลงน้ำด้วยครับ
อ๋อในหลวงเอาเลย
ฮะ
เขียนงบมางบเท่าไหร่ใช้งบเท่าไหร่
7-8 พันนี่ละมั้ง ก็ไม่รู้นะว่าโลหะแพงไหม
ใช้โลหะเหรอ
ครับเป็นเหล็กบาง
มันต้องทน ทนแดดทนฝน
ถ้าทำมาดีไหมครับ
ดี
รูปในหลวงที่ทรงเหงื่อ
คุณต้องพยายามเพราะแต่คุณไม่เก่งเท่าไหร่นะ
นี่เขาก๊อปปี้อะไรครับ
ผมก๊อปปี้เอาเลยครับ ตีตารางวาดสเกลเลยครับ
มันเต้เสียงศีลนะโอ้วาดเหมือนมากเลยนะ
เอามาแปะ
สมัยแรกๆอาตมาตั้งเด็กๆก็ทำตีสเกลทั้งนั้นแหละ
มันไม่ทนแดดทนฝนทนลม
เหล็ก
มันจะอยู่สักเท่าไหร่สีอ่ะ
โอ้สีดำทาเหล็ก
โอ้ยมันกำลัง
แต่ก่อนนี้เราก็จะตีสเกลเอา
ต้องการจริงๆเอาของคิวมาขยายได้ไหม
จะไปดูกรวด
จะไปอยู่แล้ว
จะไปดูกรวด
ผมไม่ต้องเอาเหมือนมากแค่
ดู คือยังไงในหลวงเนี่ยคนดูไม่เหมือนยังไงเขาก็ใจช่วย
ครับ เด็กวาดก็ยัง วาดว่าเด็กวาดในหลวงคนดูก็ยังดูออกว่าในหลวง
เอาใจช่วย
ใส่แว่นตา
ขอให้มีแว่นตาเหอะ
ดูเข้าทีว่าเป็นแก่งเป็นแก่งอะไรหินในแก่ง
เออจัดที่นั่งให้เขานั่งเนาะนั่ง
นั่งมั่งไม่นั่งไม่ได้มั่งสิว่าเป็นนั่งมาทั้งหมดได้มันก็ไม่ ไอ้ที่มันนั่งไม่ได้มันโอ้ยมันยากไอ้ที่มันนั่งได้ก็นั่งอะไร
นี่แหละมีนังมีนัง
อาทิจะนั่งก็มานั่งอาทิจะตั้งก็มาตั้งไอ้ที่ไม่ตั้งก็ไม่ตั้ง
มานั่งที่กูจะนั่ง
มาตั้ง
แต่มานั่งที่กูจะนั่ง
มาตั้งอาทิกูจะนั่ง
มันดี
ลูกน้องเก่า
รถโตโยต้ารุ่นนี้น่า มัน ขับแล้วล้อมันลอยอ่ะ เจริญธรรมโอ้
<laughs> ใช้จนพังอ่ะนะไม่ซ่อมเลยพวกเราอ่ะชนนั่นชนนี่
ดูข้างหลังเนี่ยไม่รู้ไปชนอะไรก็อะไรมา โอ้
ไม่ต่อทะเบียนก็ไม่ต่อเลย
เขาไม่ได้ต่อแล้วพวกเราใช้ในนี้
ขับอยู่ข้างในเราไม่ต่อเลย
เอาปรับไปเลยให้มันเรียบร้อยจะเปิดน้ำไม่ได้เปิดสักที
ครับ
เอ้ยเราอยากให้เปิดน้ำอยู่เนี่ย มันเปิดได้แล้วน้ำท่า
แค่เหรอตรงไหน
ชาวนาไม่มา
มาครับไปไหนไม่รู้ครับ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยค่ะ
โอ้ย ตรงไหนวะที่โบที่เบ
พระนา
ถ้าเรานาคุมงาน
เนี่ย ต้อง
เนี่ย
นี่แหละครับ
โครงการพัฒนานะครับเนี่ย
กลางคืนก็ติดเป็นไฟ
พ
มันไม่ใช่แค่นี้หรอก
อลุงไม่ล่มเห็นป้าเรานาจัดลุงไม่ล่มก็มาแล้ว บอกจะเอาอย่างนั้นอย่างเอาอย่างนี้
รีบมาเลย
ครับรีบมาเลยบอกเดี๋ยวก่อนลุงเดี๋ยวก่อน
แล้วเวลาเจอกันเป็นไง
พอเจอกันก็
ไม่ไฟกันนะ
ยกมือให้กัน
ไม่ไฟกันเหรอ
ชาวนา ชาวนาครับเดี๋ยวลุงไม่ล่มมาเลย
มาได้มันมีแต่ก้อนใหญ่ไม่ผสมกันเลย
เฮ้ย
ไม่กลัว ไม่กลัวด้วย
เล็กอย่างนี้ก็มีครับ
มันไม่กลัวเลย
กำลังคิด
เป็นเสือเลยนะ
คิดอยู่ว่า
ทำอะไรมันไม่ได้เลย มันรู้ว่า
ก็จะนุ่มเท้า
มันยืนเฉยเลย
ใช่
หมามันกลัวเวลามันจะวิ่งเข้าหาคนเรานะพอเรานั่งลงปั๊บมันกลัวเลย
หงายท้องเลย
ไม่รู้เป็นอะไรของเขา
มันไม่รู้จะเอายังไง
ถ้าเราหยุดมันกลัวถ้าเราวิ่งมันควบเลย
รู้แล้วพวกเรา
ครับเราไปทำอะไร
มาเป็นหมู่นี่มันไม่รู้
รู้ตายแล้ว
เหมือนเขา
เราไม่ทำอะไรมัน
เหมือนเขาคลิปมาเผยแพร่ ใน
นู่นน่ะป่าโน่นน่ะขึ้นเขียวแต่หมดละ ยังไม่เป็น ภูเขาตะนาวศรีเลย โอ้ย เมื่อไหร่เขาจะลงมือกันนะภูเขาตะนาวศรีเนี่ย เมื่อไหร่อ่ะ เขา
ไม่ล่มอยากได้ง่ายๆครับแต่ว่าเอาภาพอยากได้มาตรฐาน
แล้วโอภาสเขาทำแอร์อยู่ไงฮะทำแอร์อยู่เป็นเดือนเดือนไม่เสร็จ
หาลูกรัง เพราะว่าลูกรังตอนนี้คือมันอยู่ในไหหน้าครับหลวงปู่ แต่มันติดเข่าเขา ต้องรอดแล้วเกี่ยวเขา
พอดีแหละโอภาสทำแอร์อยู่
ดอนมะแดงที่เราก็มี แล้วก็ที่หลังมอบนก็เห็นว่ามี
เอาเถอะหมายลงเขาก็ยอมแล้วจะเอาลูกลงลูกลังก็ไม่ว่าอะไร
ยอมแต่พอถึงเวลาแกก็มาดูเอาแบบนี้เอาแบบนั้น
ก็ตกแต่งแกก็ต้องแกอยู่แล้วโครงสร้างเขาก็ทำโครงสร้างให้แล้วแกก็มาตกแต่งให้
ก็แบ่งหน้าที่กันอย่างนี้
ดีแล้ว แต่ให้ช่างไปตกแต่งเดี๋ยวมันก็เป็นแท่งๆออกมา
ก็เมืองไทยเป็น is all compromise land of compromise
ให้ศิลปินทำโครงสร้างก็พัง
โอเคนะ หลังคาลุง
ดูดิแต่วาง
ดูก็ไม่น่าเกลียดไม่ขี้เด็
อ้าว
มันอยากจะสังสรรค์มันก็ไปแม่จะร่วม มันอยากร่วมวงอ่ะ
ไม่คุยอะไรกัน
นั่นอ่ะมันอยากร่วมวง
ไม่กลัวเลย มันจะไปเฮือนหยังกิน
ถึงเวลากินแล้ว
มันขวางเราขวางทางมันบ้าง มันจะผ่านไปทางโน้นมั้งเนี่ย
อ้าวทำงานต่อเลย
อีกแล้วอ่ะ
ลายเสือ
ไม่ยอมหนี
ลายเสือ
ก็ต้องไปให้ได้ต้องผ่านไปมันจะลูกมันอยู่ตรงโน้นหรือเปล่า ผมเขียว
ไม่ใช่ตัวเมียใช่
ท่านกินตรงนี้ก็ได้แบบนี้ไปนั่นเลย
นี่ก็ได้
ขาดคนมานั่งครับ
คนนั่ง
โอ้โหแนวมาจากไหนก้อนนี้มาตั้ง
คนจะมานั่งกัน
ทำไมหินก้อนนี้เหมือนใหม่เลย
ไม่เดิมเหมือนใหม่อ่ะ
นั่งนานเลยเหมือนใหม่
เลอ
ก่อนมันมีมันเป็นภาพที่มีคนนั่งไง
โอ้ยตอนนี้ตัวก้อนนี้ก็ใหม่อ่ะ
ก่อนมันมีมานั่งอันหนึ่งที่มีต้นไทร
ก้อนนี้ก็ใหม่อ่ะ
ต้นไทรโตแล้ว
กว่านี้ออกปั๊บนี่ใหม่เลยเนี่ย
ต้นไทรนิดเดียวเอง นี่ แต่ก่อนมันต้นนิดเดียว ตอนนี้มันโตแล้วไม่ได้ดูนิดเดียวเอง
ต้นไทรเป็นใหญ่
โอ้โห ใหญ่เลยอ่ะ
เนี่ยถ้ามีใครมา
มาจากเมืองการต้นไทรจากเมืองการ
มันจะขวางไอ้นี่ไหมล่ะ มันจะขวาง พางแงนไหม
ครับ
ฮะ
บอนไซมันได้ ให้มันพอเป็นร่มให้คนแต่งให้เป็นร่มบางก็พอ
เป็นบาน
บอนไซมันไว้จัดมันให้เป็นร่ม
ให้ทำเหมือนใส่พี่ไม้นะ
โอ้โหไอ้นี่ไก่กกนี่มันกอเบิ่ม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 ขึ้น กก
ลำกกแห้ง
นี่นะตั้งกกกกก
มันตกท่านคงคิดด้านหลังรัตนาเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆตาย2-3 ต้นนะ ตายขึ้นมาแทรกกันทีเลย แป๊บเดียวเอ้าตายใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ใส่มันที่คาดใส่ที่คาดหรือเปล่าใส่ที่คาดเพื่อน
ไม่รู้ที่มัน
บันไดขึ้นไปทำอะไรเนี่ยน้ำ อะไรไม่ใช่อะไรก็อยู่บางแง
ไฟไล่นกครับ
ทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดด้วยติดไฟไล่นก
ไฟ เปิดกลางคืนครับ
ที่นกมันเยอะ
ไล่นกพิราบนั่นไงไฟอ่ะห้อยๆอ่ะ
<laughs>
ทำทุกไอเดียแล้วนะผมว่านะ
เปิดเสียง
นกมาบินก็แล้ว
เปิดเสียงอินทรี เอาซีดีมาใส่
ต้องหาใช้คลื่นเสียงคลื่นเสียงที่ รำคาญหูมัน มันฟังไม่ได้อะคลื่นเสียงที่ฟังไม่ได้เปิดมันก็ไป
คนฟังไม่ได้
ถ้าเสียงขนาดนั้นคนไม่ได้ยินหรอก แล้วนกมันรับไม่ไหวมัน คือเป็นซี่สูงๆอ่ะ
อินทรีมัน โอกาสจะกินนก
อ๋อรู้แล้ว
ยังไม่ได้เลย
เสียงหนังกระติก
เป้งเป้งเดินหรอ
ใส่ต่อ
เนี่ยมันน่าจะน้ำมันไม่งั้นมันยากก็ขึ้น
ทำทุกวันเลยนะคะพ่อครู
นั่นแหละ
พอมาล่อกันแล้ว
นู่นค่ะยังทำอยู่เลยค่ะ
อ๋อผมไอเดียก็คือ
ขยันมากแกบอกแกทำได้อยู่นะแต่อย่าดูท่าเดิน
อย่าให้หุ่นมันโชว์นานก็ได้ คุณต้องนานทีพวกขึ้นมาทีนึงก็ต้องมาเรียก
เนี่ยต้นโพมันเลย ภูเขาคอนโดแล้ว
อีกหน่อยก็กลายเป็นตรัสรู้ก่อนต้นโพโต ต้นโพโตทีหลังท่านตรัสรู้ก่อน
ท่านี้ท่านั่งตรัสรู้ใต้ต้นโพนะ
ต้นโพโตทีหลังท่านนะ
อายุ90พอดี
นกไปอยู่บนหัว ไปเล่นน้ำอยู่บนหัว
ไม้โอ้ยคนมา
บัวดิน
นี่ต้นอะไรนะเนี่ย กระถินเหรอไม่ใช่ บังกะฮง กะฮงเนี่ยไม่ใช่กระถินกะฮงเนี่ย
ไม่ใช่มั้ยส้มปล่อยปะ
กะฮง
มียางเหนียวเหนียว
โอ้อย่าเอาไว้เลยเนี่ย ตัวนี้
ไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่ที่อื่นนะย้ายไปนะ
ไม่ต้องเอาไว้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องเอาไว้ตรงนี้
อยู่ที่อื่นไปบอกคนนั้นย้าย
ไม่เอาใช่ไหมคะ
นี่ไม่ต้องไม่ไว้ตัวนี้ กอบกอกนั่นเป็นไรนี่ไม่ต้องเอาหรอก เนี่ยต้นไทรนี่อยู่
ต้นว่า
ต้นว่าหรือต้นไทร
นี่ต้นอะไรไอ้อะไรนะกินได้
ต้นกุ ต้นไฮ ต้นไฮ
พ่อของแม่หน่อย อยู่บ้านนี่เป็นความดันสูง มานี่บอกความดันหายเกลี้ยงเลยความดันไม่สูงเลย
โอ้ย มาแล้วเพชฌฆาต เพชฌฆาตมาแล้วเพชฌฆาต
เพชฌฆาตวังกังหง
ควรจะขัดนะคะ
ขัดที่ เขายังไม่ขัดกัน
แกบอกว่า ทำได้ทุกอย่างแข็งแรงทุกอย่างแต่อย่าดูท่าเดินนะนอกนั้นจะทำได้หมด
สงวนท่าเดินเหรอกลัวคนเอาอย่างเหรอ
ท่าเดินเราก็ดูไม่แข็ง
แม่สงวนแล้วก็สิทธิ์ท่าเดินเหรอ
ออกจากบ้านแต่เช้า ถ้าไม่ค่ำไม่เข้าบ้าน
มาอยู่นี่ความดันลดลงไม่ต้องกินยาเลย
อยู่บ้านกับน้องกับลูกน้องสาวแม่หน่อย เขาให้ไปรับด่วน
ตามีอิทธิบาทดีมากนะเนี่ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆพี่
ไปไม่ไหว
ไม่เพื่อไม่เข้าไม่กลับบ้าน
ตาทองเลยนะเนี่ย
เย็นไม่รั่ว
ชื่อตาทอง
ทีมของหมอเดียวแล้วแบบ คำนี้คำ
เย็นไม่รั่วนี่แปลว่า
เสือลูกสาวว่านี่สื่อให้สีม่วงเว้ย นั่น เนี่ย จัดการเนี่ยต้นนี่ มันจะเอามันไว้เลย ต้นกกเอาไว้ต้นกกเอาไว้นี่เอาออก เนี่ยมันสิหกโพดนี่เดี๋ยวต้นให้เดี๋ยวต้นให้ต้นนี้มันขึ้นนี่ต้นให้ต้นหวานี่ขึ้น
คนขยันนี่ต้องบอกไว้ล่วงหน้านะถ้าไม่บอกหมดแล้วเดี๋ยวหมด
ขั้นบัวเอาหอดห่างมันออกมันอยู่ได้ มันต้องถอนหากถอนโค่นได้
โอ้รากมันไปอยู่ใต้ก้อนหิน
มันอยู่ใต้ก้อนหินนะพ่อท่าน
มาอยู่ข้างนอกนี่
ครับ ห้างมันนะ ห้างมันอยู่ใต้
โอ้ยนี่ก็เจกา โอ้ย ปวดตา เชื้อเข้าตา เชื้ออะไรนะอักเสบ ติดเชื้อ
มันเก่งอยู่ เม็ดตกไป
ตา เคยเป็นเนน
อายุเท่าไหร่
จะ80จะ80อีก2 เดือน80จะไม่ตา
ตาอายุเท่าไหร่
79
2 เดือน 80ครับ
2 เดือน 80
โอ้ พอสมควรเลยเนาะ
80ทำไมเดินย่องย่อง
จะว่าตา
86จะวิ่งเอา
อ้าวยกเว้นเว้ย อันนี้เขาคนพิเศษยกเว้นมัน ไม่อยู่ในมาตรฐานโลกมันเป็นมาตรฐานโลกุตระ
ถาวรได้ไหม ถ้างี้เอาแบบไม่ถาวรนะเดี๋ยวมันขึ้นมาอีก บริการนี้แบบถาวร
ต้องถอนหน้าถอนโคนได้ เสียจังไหนจะถอนหางถอนโคนไม่ได้อะ
เสียงนกพุด
ต้องขุดแต่ให้มันไม่งอกได้ไหม
เขาบอกคุณรู้ก็แตกเลย
เดี๋ยวมาเลย
จะค่อยเฮ็ดจะค่อยเฮ็ด
อ๋อนกนกเดียว
แล้วมันก็ตายไปเอง
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวมันก็ตายไปเอง ต้องขยันมาทำ
นกเดียวอย่างเงี้ยนกพิราบจะกลัว ว่านกพิราบเลยนกเล็กๆก็กลัวหมด
เข้าใจ
อ้าวตะกี้นี่คำตะกี้นี่นึกว่าคำโปรกคำธรรมะ ที่ไม่ได้ไอเย็นไม่รั่ว มันก็
เย็นไม่รั่ว
คำสโลแกนหลังคา นึกว่าสโลกธรรมะ
อ๋อหลังคา
โฆษณาหลังคา
นึกว่าสโลกธรรมะ
เมกาโฟม
โอ้ยเมกะโฟม เราก็นึกว่าปรัชญาชีวิต
นึกว่าสโลกธรรม
หลังคายี่ห้อนี้ทั้งเย็นด้วยไม่รั่วด้วย
แล้วก็ชั่วชีวิต
อ๋อนี่ไงเวลาคนถือศีล ก็จะเย็นไม่รั่วชั่วชีวิต
ตอนแรกนึกว่าเสื้อทีมหมอเขียวทำแจก
โอ้อีสายสมเวย
หลังคาเหล็ก
ตายสลบเลย
อีสายสม ถนัดสาย
ตาสาลีเหรอ ตาอะไรตาปัน
หาตัวเองนะ มันยาก
มันในใต้หินเลย
อ๋อ คุณตาอะไรที่อยู่สาลีครับท่านบุญ
ลำพันธ์ชะเอม
ที่โดนตัดคลิปคุณตาที่แบบอยู่ขยันทำนั่นขยันทำนี่
มีหลายคนเลย
หลายคนจังนะ
รุ่นไหนล่ะมันมีรุ่นเก่ารุ่น
เก่า รุ่น80 กว่า ผมพอนึกหน้าออก
นาน หมดแล้ว
หลวงตาหนึ่ง90 กว่าก็ยังแข็งแรงหลวงตาเอียนี่ก็แข็งแรง
เวลา วัน
โอ้ยอย่างนี้ไม่ออกแล้วอย่างเงี้ยเขาพูดขนาดเนี้ย
พร้อมเพียงกันก่อน
จะงอกอีกก็เกินไปแล้ว
เราคนแก่จะมาก่อนตลอด
มานั่งรอ
มันคงรากมันคงไม่งอกหรอก แต่ลำต้นมันเนาะ
เอ้ยนี่มันยังไม่ทันไรทำไมมันแดดบดอย่างเงี้ยโอ้4 โมง 5 โมงเอง โอ้ย5 โมง ไป
อายุอะไรนะ
อายุอันนั้นน่ะแดงอ่ะ
โคนี่
เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดนะหนักที่สุดนะ
มันเหนื่อยหมดแล้วเนี่ยมัน
คนนี้หนักที่สุดแล้วเขาบอกว่าใหญ่หนักที่สุดคนนี้
เอาเราสบาย
โคนั่นไม่ได้คน
คนนันทวิสาร
โคนันมันหนังการ์ตูน
โคนั่น
วันนั้นนะคะ ควายมันเข้ามามันมาจ้องหน้าพวกนี้
<laughs>
เจอเจ้าถิ่น
พวกนี้นิ่งได้นานจังเลย
ไม่รู้ว่าไม่ทำอะไร
ดมดู
มันกลัวเจ้าถิ่นมันกลัวเจ้าถิ่น มันต้องดูท่าทีเจ้าถิ่นก่อนว่าให้เจ้าถิ่นอนุญาตหรือเปล่า
กระเป๋าก็เคี้ยว
เห็นนิ่งๆอยู่
เจ้าถิ่นมันจะเอาเรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็เลยดูท่าทีก่อน มันก็ต้องระมัดระวังสัญชาตญาณการป้องกันตัว
อาจารย์ยักษ์มาที่หน้าน้ำตกแล้วค่ะ
เราเป็นคน
Santi
โอ้เหรอ
น้ำตก พระราชินีเรียกตัว